คุณชินจังนะครับผม <laughs> คุณชินจังตรงนี้มันอยู่ตรงหลังโรงนมนะครับผมคุณชินจัง น่าจะต้องรู้จักนะครับผมขอบคุณนะครับการกดติดตามนะครับผม คุณกุลนะครับผมคุณชินจังถ้าเกิดเรามาจากนครปฐมนะเรามาถึงโค้งราชไสใช่ไหมเลยพอถึงโค้งราชไสปุ๊บเราไปเจอกับโรงนมเลยโรงนมมันนิดหนึ่งมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายอยู่นะครับผมคุณชินจังเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสัก500 เมตรเราจะเจอทางเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยทางเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้าเราเนี่ย นะครับผมเนี่ยทางเลี้ยวซ้ายเป็นคอนกรีตแบบนี้เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับผมเลี้ยวซ้ายมาสัก3ต้นเสาไฟฟ้าต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3นะครับผมก็พอถึงต้นที่4ก็ถึงแปลงที่เราพอดีนะครับคุณชินจังนะครับผมไม่ไกลเลยนะครับผมไม่ไกลจากถนนใหญ่นะครับยินดีต้อนรับพี่เตี้ยนะครับผม ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับพี่เตี้ยวันนี้ผมไลฟ์สด2รอบเลยนะครับผม สาย2รอบเลยวันนี้นะครับเมื่อตอนเที่ยงรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มาพอดีมาทำสัญญาด้วยนะครับมาทำสัญญาแต่งตั้งนายหน้านะครับผมก็ไลฟ์สดเลยในโอกาสมาทำแล้วก็ถือโอกาสขึ้นไลฟ์สดเลยนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมนี่ให้ชมกันให้ชมกันนะครับผมในเนื้อที่1 ไร่นะครับ1 ไร่กับอีก15 ตารางวานะครับได้บ้านด้วยบ้านถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะครับผมเพื่อนๆอยู่ได้เลย